สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวบ้านค่ะ อันนี้บริเวณ บริเวณหน้าบ้านนี้ถนนไปแถบ แถบซ้ายขวามือก็ไปจะไปด่านช้าง ที่นี่จังหวัดสุพรรณนะคะ ตรงข้ามก็จะเป็นบ้านพี่สาวนะ ค่ะ ถ้า ถ้าซ้ายมือก็จะเป็นไปทางบ้านไร่อุทัย วันนี้ฝนกำลังจะตกพอดี วันนี้จะมารีวิวบ้านของวันสบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วันสบายด้วยนะจะเดี๋ยวเข้ามาดูบ้านกัน ก็มีก็มีข้างบ้านบริเวณ ก็จะมีกระท่อมของพ่อก็ปลูกพวกต้นไผ่ต้นพวกหน่อไม้ค่ะ อันนี้บริเวณหน้าบ้าน ก็จะมีเนี่ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะเดินค่ะ ค่ะเดินเข้ามาในบ้าน ก็ก็จะมีค่ะ บ้านวันสบายปลูก สร้างเมื่อประมาณปีห้าแปดค่ะ ก็จะยังไม่ได้สมสมบูรณ์อะไรเพราะว่างบประมาณหมดนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะก็ ก็ยังไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์มากมายค่ะนี่ก็เป็นห้องนอน ก็เป็นห้องโถงค่ะก็นอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีของรักเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ก็เก็บไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกหมอนพวกอะไรพวกที่นอนเวลามาก็จะเอามาใช้ค่ะบ้านวันสบายจะสูงมากนะเพราะว่าวันสบายจะทำชั้นสองอะค่ะ ถ้ามีงบประมาณก็ยังนอนอยู่เป็นผ้ามันปูอยู่ <laughs> ก็ยังแบบง่ายๆอยู่เพราะว่านานๆจะปีหนึ่งก็จะมาประมาณสัก ก็สงกรานต์ปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะถ้าสะดวกก็จะมาสามเดือนมาสี่เดือนมาเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะสูงมาก ก็ไม่ยังไม่มีอะไรมากค่ะ เพราะว่ายังส่วนมากวันสบายก็จะอยู่สมุทรปราการอยู่ทำผมอยู่ที่นู่นค่ะ ก็จะมีโต๊ะกับข้าว วันนี้วันนี้ทำน้ำพริกปลากระป๋องกับน้ำพริกเผาก็เหลือแค่นี้ไว้กินเย็นเนาะแต่ว่าผักก็ ก็ค่อยไว้เอาไว้ค่อยทำอุปกรณ์ ก็ไปชมหลังบ้านก็ไม่มีอะไรมากค่ะเนี่ยนี่พ่อแกก็กินข้าวก็อยู่กับพ่ออยู่หลังบ้านพ่อก็อายุแปดสิบกว่า ก็มีครัวมีแค่นี้ค่ะก็อยู่แบบง่ายๆเนาะก็มีห้องน้ำนี่พ่อห้องพ่อเขานอนตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นประตูออกไปข้างนอก ข้างๆ เพราะว่าตอนนี้ลมพัดแรง ฝนก็จะมาพอดีเนาะ ก็ ก็มีแค่นี้ค่ะ ก็ไม่อะไรมากเนาะ ก็ ก็มันก็ไม่ได้กว้างอะไรมากมายก็ คือ ก็พออยู่ได้เวลาเรามาพักผ่อนนะคะ แต่ส่วนมากเราก็จะอยู่ที่สมุทรปราการก็ซื้อบ้านไว้ที่นู่นนะคะทาวน์เฮาส์แต่ว่าให้เขาเช่าไปแต่ก็ไม่ได้อยู่นะเพราะเราก็ไปอยู่ร้านเสริมสวยหรือ ที่เราไปเช่าอยู่นะ ก็แค่นี้ค่ะประมาณนี้ ก็ประมาณที่สร้างก็ประมาณสองสองแสนขึ้นไปที่จดได้เนาะ ค่ะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ